บวรศักดิ์กำลังจะกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่า รับแต่ชอบไม่รับผิดหรือเปล่า ท่านเป็นฝ่ายกฎหมาย ของรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย เงื่อนไขสี่ข้อที่ท่านเข้าร่วมรัฐบาลก็ว่าแปลกแล้ว นะครับ หลายครั้ง แม้กระทั่งท่านบอกว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีฮั้วสวนี่ผมก็ว่าแปลกสุดๆแล้ว ครั้งนี้ท่านบอกว่าน้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้ต้องมีอะไรเกิดจากความผิดพลาดของท้องถิ่น เทศบาลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ เอ่อในท้องถิ่นทำไมท่านไม่โทษ ท่านจะไม่โทษรัฐบาลของตัวเองบ้างเลยหรือ ในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ทุกคนยังงงเลยว่าทำไมรัฐบาลของท่านเนี่ยไม่ใช้พรบรรเทาสาธารณภัย ทำไมรัฐบาลของท่านถึงตั้ง single command เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดทำไมรัฐบาลของท่านถึงช้า ทำไมรัฐบาลของท่านจึงมีแต่คำถาม ลงไปแจกของทำไมรัฐบาลของท่านถึงดูมีแต่การสร้างภาพ คนสั่งการอยู่ที่ไหนไม่รู้เป็นยังไง รัฐมนตรีเกษตรข้ามห้วยมา ดูแลน้ำผู้บัญชาการทหารสูงสุดข้ามห้วยมาบัญชาการ ยังมีศูนย์แก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยอีก มีภราดรอีก สมาชิกของพรรคภูมิใจไทยอีก ผมว่าประชาชนทั่วประเทศกำลังสงสัยในความสามารถ ของรัฐบาลที่ท่านเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่ท่านเข้ามาร่วมกับเขา นั่นก็คือรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยว่าไม่มีความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน หรือไม่ท่านต้องโทษตัวเอง ไม่ใช่ไปโทษคนอื่น โทษตัวเองก่อน